เฮียนงเกิดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2518 อายุ 44 ปีราศีกุม ตอนนี้ดาวราหูโคจรอยู่ในภพอริซึ่งเล็งกับวินาศ แปลว่า แกจะเกิดอันตรายจากสิ่งลี้ลับ แถมตอนนี้ดาวราหูยังตั้งฉากกับดาวมฤตยูในภพสุภะจะส่งผลเสียต่อการดำเนินชีวิต แต่พื้นฐานดวงของเฮียนะครับ เฮียมีตนุเศษเป็นดาวอังคาร แต่ว่าแกเป็นคนใจแข็งใจสู้ แกจะรอดจากครั้งนี้ได้หรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดาวเกตที่คอยหนุนดวงแกอยู่นะครับ
ดาวเกตนี่คืออะไรคะ
ดาวเกตคือดาวที่ช่วยคุ้มครองดวงของเฮียเขานะครับ ตอนนี้ดาวเกตติดอยู่ลัคนา และกำลังโคจรย้ายไปอยู่ในภพปัตตนิ ซึ่งปัตตนิเนี่ยหมายถึงภพที่เรื่องของคนใกล้ชิด แล้วก็ยังหมายถึงคู่ครองอีกด้วย นั่นก็แปลว่า เฮียจะผ่านจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพวกเรา
เฮียนง บอกพี่ในวันแต่งงานไว้ว่า เฮียจะไม่ทิ้งพี่ไปไหน เฮียจะต้องฟื้น
พี่แหม่มครับ พี่รู้ไหมครับว่า พี่ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ เฮียเขาเอาดวงของพี่แหม่มมาให้ผมดูวันแรก ผมบอกเฮียว่า ผู้หญิงคนนี้แหละ คือเนื้อคู่ของเฮีย แล้ว เฮียกับผู้หญิงคนนี้ จะดูแลกันไปตลอดชีวิตนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว คุณเดี๋ยว คุณ คุยก่อนคุณ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอโทษครับโทษครับไม่ตั้งใจครับโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรระวังครับระวัง คุณเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
รันบอกแล้วไงคะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
คุณเฮียนงเขาเป็นขนาดนั้นคุณยังไม่เข้าใจเหรอ นั่นคือสิ่งที่ผมกลัวนะ ถ้าวันหนึ่งผมเป็นแบบเฮียนงคุณเป็นแบบแหม่มเนี่ยผมจะทำยังไง
มันคนละเรื่องมันคนละคนกันค่ะ
รัน ผมยอมรับนะว่าผมผิด ที่ตัดสินใจแทนคุณ เพราะผมเนี่ย เคยชินกับการดูแลแม่และพี่กุลก็เลยตัดสินใจแทนเขา เดี๋ยว คุณหนีผมไม่พ้นหรอก เราสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะ
ฉันเป็นแค่เพียงคนที่รัก ฉันเป็นแค่เพียงคนที่รักเธอเกิน
สวัสดีครับผมฌอห์ณ จินดาโชตินะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องวัน31จะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการโดนใจนะครับอย่าลืมติดตามละครนะครับฤกษ์สังหารทุกวันจันทร์อังคารเวลา 3 ทุ่ม 10 นาทีทางช่องวัน31นะครับ
ก็จะทำเพื่อเธอเพื่อเธอ